มาแรงเพิ่มดีกรีความสนุกขึ้นทุก อี พี เลยทีเดียว สำหรับละครสุดตื่นเต้นเร้าใจ สงครามเงิน ช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมกระแสปากต่อปาก แฟนละครเทใจมาร่วมพิสูจน์ความสนุก กระแสเรตติ้งสูงขึ้นเรื่อยๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรื่องนี้ที่อดพูดถึงคงไม่ได้การแสดงขั้นเทพของอาจวงดาวจารุจินดา ที่คว้าบทประมุขหญิง คุณนายอังกาบ ผู้ชี้ชะตาความเป็นความตายของตระกูลเลิศวรา ตัวละครตัวนี้ไปสุดทุกทางกระแสรถทัวร์ลงจอดลานหน้าบ้านไม่เว้นวันหยุดราชการ ด้าน อาดาว หนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ออกอาการปลื้มปริ่มและสนุกตื่นเต้นไปกับสงครามเงิน ที่ต้องดูสดทุกวีคด้วยตัวเอง ละครเรื่องนี้คือสนุกมาก ดีใจกับตัวเองที่ตกลงรับเล่นมันไม่ใช่ละครไทยเดิมๆที่เราเคยดูกัน แต่มันเป็นแนวซีรีส์ต่างประเทศเลยเป็นการแข่งขันสู้กันในเชิงธุรกิจ บทมันสนุกมาก สุดยอดในตัวบทพลิกไปพลิกมาเราคนเล่นเองก็รอลุ้นตอนอ่านบทตลอด ละครเรื่องอื่นเราเล่นอาจจะมีพลาดบ้างเดาทางได้ แต่กับเรื่องนี้ไม่ใช่เลย เราต้องมารอดูของจริง ต้องมาดูสดที่หน้าจอทุกอาทิตย์อยากรู้ว่าจะตัดออกมาเป็นยังไง มันสนุกเพราะสถานการณ์ของเรื่องมันเปลี่ยนได้ตลอดกระแสคือดีมีทั้งคนด่าและไม่ด่า คนดูเข้าใจในตัวละครว่าเรารักลูกแค่ไหน ทีมนักแสดงทุกคนที่ร่วมงานทุกคนทำการบ้านมาดีมาก มาปล่อยของกันตอนเล่นไม่มีใครออมมือกำไรคุณผู้ชมมาก อยู่ในวงการมาทั้งชีวิตเรื่องนี้กล้าพูดเลยว่าไม่พลาดดูตัวเองเล่นสักตอน ร่วมพิสูจน์กระแสความฮอตละครดีมีคุณภาพ สงครามเงิน ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่